ทีละทีมเลยครับมาจับครับถ้าหยิบขึ้นมาเปิดเลยแล้วไปหาคนนั้นมายืนรอ
เดี๋ยวหาว่าหยิบสองใบ
นี่แหละคนนี้แหละ
เอาละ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 
พกเงินวันละหลายหมื่น
ครับ
เขาคือนักดนตรี
เนี่ยหัวหน้าวงอาจจะพก
พี่ครับนักดนตรีของพี่ลักษณะปากแห้งทุกคนเลย พี่มันบอกว่าเดือนนี้แบบมันโดนหักหมดแล้วอ่ะ
วิทย์เลยวิทย์เลย
อ่า อ้าวงั้นอย่าเพิ่งดูอะไรนะปิดไปก่อนปิดไปก่อนอย่าให้ใครเห็นปิดไปก่อนนะรู้สิปิดไปฮะ
โซเฟียก็โซเฟียฮะ
เอาละให้พี่ตั๊กถือไว้ให้พี่ตั๊กถือไว้
ยังดีพี่ยังมีกระเป๋า ของผมมันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มันเครียดมากมันนั่งคุณคิดเนี่ย
ทำไมไม่เรียกเขายืนอย่างองอาจอ่ะ
มันยืนไม่ไหวแล้ว
ยืนอย่างยิ่งใหญ่ไว้ก่อน
เรื่องของพี่หม่ำเรื่องของพี่หม่ำค่ะ
สุดท้ายพี่หม่ำครับมาจับครับยังไงยังมีอีกหลายคนนะ
พี่หม่ำ
หยิบไปเลย
เอาขึ้นไหมนี่ยังไม่ต้องจับ เปลี่ยนกันไหม
อะไรก็ไม่ได้ ทางด้านนี้ท่านเจ้าสัว
เจ้าสัวอะไรนะ เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเพิ่งเปิดยังเพิ่งเปิด
บอกแล้วบอกแล้วไง
จากนี้ไปจะเป็นการตรวจเช็คเฉพาะเงินสดเท่านั้นทีละทีม
ของผมได้ไหม
ไปเลยผมเอง ผมอยากกลับไว
เชิญเชิญ
ยังไม่ทันไรเลยขอบอกรายการเลิกขอสองร้อยได้ไหม เอาเลยพี่ศรีเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ยังไม่ทันอะไรเลย
โอเคคุณอย่าเอามาใกล้ๆเอามาโอเคทุกคนเข้ามา
เฮ้ย บอกแล้วบอกแล้วไง
โอ้โห
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ ถามว่าทุกคนมีไหมแบบนี้มีไหม
บอก ผ้าขลิ้วห่อทอง
นับนานกันนะ
หมดหรือยัง นี่แอบเงินเมียสามหมื่นเลยเนี่ย
ดูแล้วไม่น่าถึงแปดสิบอ่ะ แหมปลอม รู้หมดเลย
ขอโทษนะครับแบงค์พันเนี่ยมันนับง่าย
มาแล้วเรียบร้อย ตอนเข้าไปอย่างหนึ่งออกมาอย่างเลยครับ
อะไรนะ
บุคลิกเปลี่ยนไปเลยใครปรารถนาอยากจะเปลี่ยนไหมครับ
มีครับมีครับมีครับ
อย่ารีบร้อนเกินไป ใจเย็น
ไปเถอะไป
ไปแล้ว
ไปตามยถากรรมเลย
ลากมาแล้วครับไปลากปีกับใครครับ
มัมพี่ขอ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ อยู่ชลบุรีอยู่ต่างจังหวัดจะไม่เปลี่ยนเลยครับผ
ง นี่นักดนตรีมีอาชีพอยู่ทุกวันทำงานทุกวัน
เป็นข้าราชการประจำเงินเดือนก็น้อยนิดใช่ไหมครับ
เงินเดือนน้อยนิดแต่ถ้าอาจารย์เขาสะสม
ได้
อันนี้เงินเยอะแต่มันไม่มีสะสม
ใช่ไหมฮะคุณชูศรี
ขอเปลี่ยนฮะ
คิดก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อาจารย์มาได้เลยครับ
ครับครับอาจารย์
เออ
ไปแล้วครับ
ต้องยอมต้องยอม
ไปแล้วครับ
เธอไอ้วิทย์
โอเค
พอใจครับ
ไอ้นี่มันอาจจะเป็นกลลวง ไอ้นี่อาจจะเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ผมไม่ขอเปลี่ยน
อ้าว
เดี๋ยว ผมขอดูทรัพย์สินไหม
ได้
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ทุกคนก็ปรารถนาของตัวเองหมดแล้วเรียบร้อยเฉลยใครมีสูงสุด
ถามผมเหรอ
ดูดูคุณก่อนเลยดีกว่า
เอาไปก็ดูดิ พกมาหาป้าพกมาเท่านี้ตังค์อ่ะ
มา
มามาอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น
ถือไว้เลยเปิดออกมา
เป็นเป็นหัวหน้านักดนตรีด้วย
โอ้โห พกมาได้เท่าไหร่นะ
พันเจ็ด
ก็ถามพี่ตั๊กพกยิ้มไม่กลัวพี่
ใช่แล้วพี่
อันนี้คะแนนสี่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้ ไม่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดพวงมาลัยบางทีไปแก้มาขายมันเคาะกระจกแล้วปืนจี้แล้วนะพี่
โอ้ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้นะแตก
มาดูพี่ตั๊กแล้วครับ
ฟังผมพูดนะชีวิตยังมีค่า
พี่ตั๊กมีอยู่ห้าสิบบาทอะ
ขอขอแก้ตัว
มันแก้หลักฐานทนโทษพี่ตั๊ก ทั้งกระเป๋ามีห้าสิบบาท
ค่าทางด่วนบางปะอินยังไม่พอเลย
เผื่อขับรถไปตะปูไปตำยงตำยางพี่ตั๊กตายเลยเนี่ย ห้าสิบบาทพี่ตั๊กตาย
มันคงไม่ซ้ำหรอก
วิทย์ ชีวิตเองยังมีค่ากับคนบางคน